สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
NJ Story
และวันนี้เราอยู่กับ
น้องกันดั้ม
น้องทิมนะครับ ชื่อน้องทิม
ชื่อน้องกันดั้ม
จริงเราเปิดโหวตน้องแมวตัวนี้นะฮะให้ตั้งชื่อเข้ามานะครับ แล้วก็เอาชื่อของทุกคนที่ตั้งเข้ามาเนี่ยมาต่อกันแล้วมันยาวมาก
นี่ดูลายดูลาย
น้องนุ่นก็เลยจะเรียกว่าน้อง
กันดั้ม
กันดั้มแล้วก็พี่ทิพย์จะเรียกว่าน้องทิมนะครับ ทิ
โอ้ยอย่าทำมันแรง
ม แต่วันนี้ไม่ได้มาคุยเรื่องแมวทุกคนวันนี้เราจะมาเปิดกล่องครับ นี่ครับผมกล่องนี้นะครับเป็นขนมนะครับ จากช่องคุณนกนะครับE-Chan-Eng สะใภ้Japan นะครับ คุณนกที่เป็นช่อง YouTube ทำเกี่ยวกับแม่บ้านญี่ปุ่นนะครับ พาเที่ยวพาเดินญี่ปุ่นต่างๆนานานะ เดี๋ยวนี้คุณนกส่งขนมมาให้เรากินกัน เดี๋ยวเราจะเปิดดูนะครับว่ามันคืออะไร น้องนุ่นจัดการเปิดได้เลย
ไม่ใช่ของเราปะเนี่ย
อ้าวเปิดผิดทุกคน นี่น้องนุ่นของเราใช้กรรไกรได้อย่างมืออาชีพมาก เพราะว่าน้องนุ่นของเราเอฟของทุกวันเลยทุกคน
ไม่ใช่
ครับมีของมาส่งที่บ้านนะครับ ทุกวันไม่เว้นวันเลยนะครับสำหรับน้องนุ่นของเรา เดี๋ยวก็มากางเกง เดี๋ยวก็มาเสื้อนะครับ เดี๋ยวก็มาของแมวเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แต่วันนี้เป็นขนม ชื่อร้านปังเว่อร์เห็นไหมมีสติกเกอร์ปังเว่อร์นะครับ น้องนุ่นระวังนิ้วเลยนะจ๊ะสำหรับเด็กๆนะ ถ้าเกิดต้องเปิดของใช้กรรไกรก็อย่าลืมนะครับ ให้ผู้ใหญ่เปิดให้นะน้องๆหนูๆของมีคมนะครับ ระวังนะใช้ของมีคม ใครจะสำเร็จแล้ว กล่องใหญ่มากทุกคน ก็บอกเลยว่าตอนที่ไปรษณีย์มาส่งนะครับเขาก็โทรมาแล้วก็บอกว่า มีคนอยู่บ้านไหมแล้วก็บอกว่าไม่มีแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูเข้าไปนะเพราะเป็นขนมนะครับไม่งั้นถ้าวางไว้กลางแดดนี่น่าจะบูดแน่นอน แต่รอบนี้เราวางไว้ในร่มอย่างดี อ่ะเปิดเป็นที่เรียบร้อยครับ มันคืออะไรน้องนุ่นโอ้ทุกคน
โอ้โห โอ้โห
โอ้
เยอะมากเลย
อุ้ย ขนมหอยทุกคน มีสีเขียวสีเขียวนี่อะไรอ่ะ
หอยหอยหอย
สีเขียวนี่ใบเตยแน่ๆเลย อันนี้อะไร
ฝอยทอง
ฝอยทอง อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ครีมฮอนนี่ครีมฮอน
อันนี้ชาเขียว
โอ้ยข้างล่างมีอีกทุกคน มีสตรอเบอรี่ มีช็อกโกแลต
มีช็อกโกแลต
เดี๋ยวน้องนุ่นจะชิมอะไรให้ดูก่อนคะ
อันนี้แหละ
อันนี้นะฝอยทองนะ อ่ะจัดไป ชื่อร้าน
ปังเวอร์ครีมฮอน
ปังเวอร์ร้านปังเวอร์ครีมฮอนนะ
มันต้องกินถึงทางไหนอ่ะ
โอ้ย ได้หมดเลยค่ะ
แล้วปกติเต็งแล้วปกติกินทางไหนอ่ะ
โอ้ย ของชอบเลยของชอบเลย อันนี้
ปกติเต็งกินทางไหน
ได้หมดทางตูดก็ได้ทางหัวก็ได้นะครับ
หัวละกัน
มันชื่อขนมครีมฮอนนะ แต่พี่จิ๊บชอบเรียกว่าขนมก้นหอย ดูดิมันเหมือนหอยไหมเป็นวงๆอย่างนี้ไหนดูไส้หน่อยโชว์ไส้หน่อย นี่ไส้ฝอยทองนะครับน้องนุ่นจัดไปเลยค่ะ งับ
อืม
เป็นยังไงอ๋อมีครีมอ๋อมันมีครีมอยู่ข้างในทุกคน เรานึกว่าเป็นฝอยทองข้างในที่แท้เป็นฝอยทองอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีครีมอยู่ข้างในนะครับ
อืมรู้แล้ว
เป็นไงรสชาติ
อืม
อ่ะงั้นตาพี่จิ๊บกินบ้างนะครับ อ๋อ คือปกติครีมฮอร์นที่เราชอบอ่ะจะเป็นแบบเกล็ดขนมปังกรอบๆนะ แต่อันนี้ขนมปังอ่ะนุ่มมากแล้วตัวเนื้อครีมนี่แบบ นุ่มอ่ะ soft ครีมเลยทุกคน อร่อยไหมครับ
อิ่มแล้วไม่เอาแล้ว
อิ่มแล้วอร่อยมาก ดี ทุกคนอร่อยเดี๋ยวไปแช่เย็นนะอร่อยมากกว่านี้
นี่มี5 รส
โอ้ทุกคนอิ่มมากรู้อันเดียวนี่คือแบบรู้เรื่องเลยนะครับอ่ะนี่ทุกคนมาดูมีทั้งหมด
20 กล่อง
5 รสชาติด้วยกันนะครับ ก็จะมีรสสตรอเบอรี่น่าจะเป็นสีสตรอเบอรี่นะ แล้วก็มีใบเตยนะช็อกโกแลตแล้วก็หน้าฝอยทองตัวนี้หน้าฝอยทองแล้วก็นี่น่าจะเป็น original มีทั้งหมด20 กล่องเมื่อกี้กินไป1กล่องแล้วนะครับซึ่ง2คนเราน่าจะกินหมดไหมคะ
ไม่หมด
ไม่หมดเดี๋ยวเราจะแบ่งเอาไว้ส่วนหนึ่งไว้กินนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปแบ่ง พี่ๆเพื่อนบ้านรอบๆบ้านเราหรือว่าจะเป็นพี่ๆที่ออฟฟิศดี
พี่ที่ออฟฟิศได้ไหม
เดี๋ยวไปแบ่งพี่ๆที่ออฟฟิศด้วยนะคะอ่ะก็ขอบคุณคุณนกมากนะครับจากช่อง E-Chan-Eng สะใภ้Japan ก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดแชร์ช่องคุณนกด้วยนะไปติดตามคุณนกด้วยนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ช่องคุณนกไว้ให้เอาน้องนุ่นขอบคุณคุณนกก่อน
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
อ้าวไอทีมบ๊ายบาย
มาช่วยกันดั้มบ๊ายบาย
ชื่อน้องทีมนะครับน้องทีมเพื่อนๆอยากให้เรียกว่ากันดั้มหรือน้องทีมพิมพ์ทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะครับ
กันดั้ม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 
ใครพิมพ์ กันดั้มหรือน้องทีมนะ มีชื่อไหนมากสุดเราจะเรียกไอ้ตัวนี้ว่าตัวนั้นนะครับน้องกันดั้มหรือน้องทีมนะ
โอ้โอ้ โอ้
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย